การใช้บริษัท Holding ครอบครัวเนี่ยต้องเห็นภาพก่อนว่า Holding ครอบครัวถูกวางไว้เป็นหัวใจทศกัณฐ์ถามว่าทำไมต้องมีบริษัท Holding ครอบครัวเป็นเพราะว่า มันคือการรวมศูนย์ของความมั่งคั่งหรือ wealth ของครอบครัวอยู่ที่ตัว Holding ดังนั้นมันก็ไม่ควรจะต้องเอาไปเสี่ยงแต่มีคนเอาไปเสี่ยง มีคนเอาไปซื้อที่ดินมีคนเอา Holding ไปถือที่ดินถือที่ดินเสี่ยงไหมล่ะ เอา Holding ไปจอยเวนเจอร์กับชาวบ้านเขาดังนั้นการที่บอกว่าเอา Holding ไปทำนั่นทำนี่โอ้เต็มไปหมดเลยแสดงว่า misposition misfunction ใช้ Holding แบบผิดๆทั่วไทยมีแบบนี้เต็มไปหมดเลยเพราะอะไร เพราะว่าเวลาจะตั้ง Holding ขึ้นมาไม่ได้วางแผนก่อนตั้ง Holding เพื่ออะไร